สวัสดีครับผม ยินดีกับคนที่ถูกรัฐบาลไทยนะครับทั้งทั้งถูกถูกโต๊ดแล้วก็ถูกสองตัวด้วยครับ แล้วก็มาดูรัฐบาลลาวอย่างวันนี้นะครับที่หนึ่งอีกนะครับจะรวยต่อเนื่อง งวดที่แล้วครับให้สองห้าออกห้าสองครับเนี่ยตัวเด่นนะครับเด่นเขียนว่าเด่นเห็นไหมแล้วก็ถูกโต๊ดแปดสองแปดนะครับออกสองแปดแปดนะครับ รัฐบาลลาวครับเที่ยวประเทศลาวกันนะครับจากพลดลโชคนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ แนะนำสักนิดหนึ่งอ่ะมาดูเลยนะครับ ใบสรุปนะครับทหนึ่งธคหกหกลาวพัฒนาขำกลิ้งครับวิ่งสี่นะ วิ่งสี่นะฮะรัฐบาลไทยเมื่อกี้ก็ให้วิ่งถูกนะฮะวิ่งเก้า วิ่งเจ็ด เด่นนะครับเนี่ยสี่เจ็ดสี่แปดสามหก สามสี่สองหกหกเจ็ดสี่ห้าศูนย์สี่เก้าสี่นะครับตัวรองก็ขีดเส้นใต้ แล้วก็สามตัวแล้วก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับ ก็อย่าเชื่อมากนะครับไม่มีใครให้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีใครถูกให้ถูกทุกงวด จำไว้นะครับผมเบาๆ